สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้ออยพาคุณลูกค้านะคะ มาชมรีวิวเป็น Ford Everest นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มีระบบความปลอดภัยค่อนข้างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบป้องกันล้อล็อกนะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะสำหรับด้านหน้าเลยนะคะ จากเดิมที่เป็นหน้ากระจังจากโรงงานนะคะ ออยก็อัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนให้นะคะ เป็นหน้ากระจังสีดำด้านแบบนี้เลย เป็นคำว่า Ford F O R D นะคะ เน้นเป็นสีดำแบบนี้นะคะ พร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี ที่ตัวหน้ากระจังทั้งหมด สาม ดวงแบบนี้มาให้เลย แล้วก็ในรุ่นปีโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เขามาพร้อมกับตัวอะคริลิกที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็ติดมาให้นะคะ เป็นสีโครเมียม แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นสีดำหรือว่าเป็นสีไหนก็แจ้งไว้เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ จากเดิมที่เขาเป็นสีโครเมียมนะคะ ออยก็ทำสีให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันและก็สปอร์ตให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ แล้วก็ในรุ่นของ Everest นะคะ ไทเทเนียมพลัสตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ออยก็ทำให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวกันชนด้านหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ออยก็ยังทำให้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ และส่วนไฟหน้านะคะ จากเดิมที่เป็นไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ออยอัปเกรดให้นะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงเพิ่มครีบฉลาม สาม ครีบนะคะ พร้อมไฟวงแหวนด้านในนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Everest นะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็นไฟ Daylight นะคะ หรือไฟวิ่งกลางวันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ออยก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวออยพามาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นแบบแนบชิดกับตัวรถนะคะ สีดำด้าน ตัวนี้ออยใช้เป็นการซีลเก็บงานให้กับลูกค้านะคะ ไม่มีการเจาะเพิ่มเติมไปที่ตัวรถของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ เขายังมีระบบตรวจจับลมยางมาให้จากโรงงานแล้วด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านข้างนะคะสำหรับถอยเทียบจอดเนาะ ค่ะ แล้วก็สำหรับล้อแม็กนะคะ ก็เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นแม็ก Fuel เนาะ และตัวนี้นะคะก็เป็นยาง บี เอฟ นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แม็กแบบไหน อยากได้ยางอะไรนะคะ ก็ลองทักเข้ามาคุยกับออยก่อนได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบแก้มนะคะ จากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะคะ ออยก็ครอบให้นะคะ หรือว่าเอาไปทำสีเป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้างก็ทำสีให้นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ เป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่ตัวกระจกมองข้าง ตัวนี้อ้อยทำให้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นโคมสีดำแบบนี้เลย แล้วก็ในตัวมือเปิดพร้อมกับเบ้ากันรอยนะคะ ออยก็ทำให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยป้องกันการเกิดรอยนะคะ แล้วก็ช่วยให้รถดูสปอร์ต แล้วก็ตัดกับชุดแต่งกับชิ้นอื่นๆนะคะ คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ สำหรับ Everest ไทเทเนียม Plus นะคะ เขาก็มาพร้อมกับตัว scuff plate นะคะ เป็น scuff plate แบบมีไฟนะคะ คำว่า Everest แบบนี้มาให้นะคะ พร้อมกับเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นหนังเกรดพรีเมียมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ ก็หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ ช่วยให้คุณลูกค้าขับขี่สบาย พร้อมระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Keeping นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ พร้อมระบบ Multi Function นะคะ ช่วยรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ แบบทัชสกรีนจากโรงงานมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ และกรณีที่คุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ Airbag แตกนะคะ ตัวนี้สามารถโทรไปที่ศูนย์นรินทร์หนึ่งหกหกเก้า ให้กับคุณลูกค้าได้แล้วนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับแอร์อุณหภูมิแยกซ้ายขวาให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะกับการขับขี่ในทุกๆเส้นทางเลยนะคะ พร้อมกับมีระบบปรับนะคะ ทุกสภาพถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบโหมดโคลนทรายหิมะนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ ในตัวขับสี่ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวบันไดข้างนะคะ ที่เขาเดิมแล้วเป็นบันไดข้างขนาดใหญ่ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ อันนี้ออยทำสีให้นะคะ ในตัวสีโครเมียมให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟท้ายของ จี แอล ซี นะคะ เป็นไฟท้ายแบบเต็มดวงแบบนี้เลย เพื่อเพิ่มความหรูหราและก็สวยงามให้กับไฟท้ายของเรานะคะ แล้วก็ยังติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟท้ายนะคะ และก็ดูมีมิติที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวคาดท้ายออยก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นคาดท้ายแบบมีไฟ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นคำว่า Everest สีแดง แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเข้าเกียร์ถอยตัวนี้จะขึ้นเป็นคำว่า Everest สีขาวนะคะ แล้วก็กันชนด้านท้ายนะคะ ก็ยังเป็นกันชนที่ออยทำสีให้นะคะ ตัดให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกับกันชนด้านหน้าเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด สี่ จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกหลังนะคะ ก็ยังทำเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกหลังแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็ครบครันนะคะ ในเรื่องของระบบไฟ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวท่อนะคะของ เอช เค เอส นะคะ ค่ะ แล้วก็ในตัวของฝาท้ายนะคะ ยังเป็นฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีนะคะ สามารถเตะเปิดก็ได้ เปิดที่ตัวรถหรือว่าเปิดที่รีโมทของ รถก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของหลังคานะคะ ที่เราเห็นเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ ออยใช้เป็นการติดสติกเกอร์หรือว่า wrap สติกเกอร์ครึ่งคันให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและก็ดุดันให้กับคันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะคะออยก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านแบบนี้เลย ค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็แต่งค่อนข้างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ แล้วก็ชุดแต่งเพิ่มความดุดันให้กับคันนี้นะคะ ก็มาครบเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ รถยนต์ Ford นะคะ สามารถโทรหาออยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะออยฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับออยด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะออยลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ